ภรรยาผมโอ้โหทานอาหารญี่ปุ่นอย่างอร่อยเลยครับ นี่บ่ายสองนะครับ ดูครับอาหารญี่ปุ่นของเรา <laughs> โอ้อาหารญี่ปุ่นของเราก็คือมาม่านั่นเองครับ
มาม่า
มาม่ามาม่าเป็ดใช่ไหม
เป็ดกับไก่ผสมกัน
ผสมกันเลยป้าเป็ดไก่พะโล้เลย สุดยอดของแซ่บเลย กับวันสบายๆของเรานะครับผม นี่ครับทุ่งนาสวยงามนะครับเดี๋ยวปิดนะ สวยมาก สวยครับสวยมาก ครับมันสบายสบายครับ อยู่หลังบ้านเรา นี่แหละ นี่นะครับน้ำจิ้มสูตรเด็ด โอ้ลูกชิ้นปลาอร่อยเลยครับ เลื่อเลยลูกชิ้นปลา กับอาหารสไตล์อาหารมาม่า ญี่ปุ่นครับญี่ปุ่น
น้ำจิ้มอะไรชาบู
เป็นน้ำจิ้มชาบูนะครับ ชาบู ทำด้วยกันนะครับผมเพื่อนๆ ชิวๆครับชิวๆที่บ้าน
ชิวมากเสื้อก็ไม่ใส่
ชิวจนไม่ใส่เลยครับ บรอกโคลี่ครับ
นี่อะไรเต้าหู้
เต้าหู้
เต้าหู้ปลา
เต้าหู้ไข่
ไม่ใช่เต้าหู้ปลา เต้าหู้ปลา
เต้าหู้ปลาครับ ปลาก็ปลาครับ
ปลาก็ปลา
ปลาก็ปลา บุ้งไทยนะครับผม บุ้งไทยยอดอ่อนๆ
อร่อย ไม่กินนานแล้ว10 ปีแล้ว
เห็นช่องหนึ่งบอกว่าต้องอย่างน้อยไลฟ์สดอาทิตย์ละครั้ง เราไม่ได้ไลฟ์สักครั้งเลย
ลืมเอาขาตั้งที่โรงเรียน ขาที่มันฝากไว้นะ
กินไปด้วยต้องรักษาผ้าถุงด้วยครับผม <laughs> เดี๋ยวอาจารย์ หมอบอกว่า อย่าพยายามทานเนื้อแดงนะครับ เราก็เลยเน้นเป็นปลาครับ เนื้อแดงจะทำให้เราป่วยง่ายครับ แต่ก็เน้นเนื้อขาวเนื้อปลานี่แหละ
เนื้อเขียวที่จริงเราเขาไม่ให้กินเนื้อแดง เราก็กินเนื้อเขียว
เนื้อเขียวมันก็เสียครับมันเน่า
<laughs>
เยอะไปหรือเปล่าครับเนี่ย
ไม่เยอะมันมีแต่ผักเนี่ยถ้าเส้นอยู่ที่ถ้วยนี้ ถ้วยนี้มีแต่ผัก
บรอกโคลีมีประโยชน์ครับต้องแบ่งกันครับ พอดีมันมาอยู่ที่ถ้วยผมหมดเลย
ถ้วยนี้มีแต่เส้น
อันนั้นจะขึ้น อาหารปลาเราจะสูญเสียความชื้นหรือเปล่า
ทำไม สามชั้นแหละ ปิดฝา
นะ ก็ลำคาญ
ทำไมไม่ใส่หรอ
มันจะสูญเสียความชื้นมันเป็นแบบไหน มันไม่ จับมือ จับมือ แห้งแล้วก็ดีชื้นมากก็ไม่ได้ โอเคครับเพื่อนๆครับขอบคุณมากๆที่รับชมรับฟังครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ ให้กับช่อง
ลอง
wangkham Family ด้วยขอบคุณมากครับอาหารญี่ปุ่นครับวันนี้ครับเจอกันคลิปต่อไปครับขอบคุณครับสวัสดีครับ